G M M music music music.
แคนรับหน้าที่พิธีกรครั้งแรกในชีวิตกับรายการตามติดชีวิตดาว สวัสดีค่ะพบกับรายการ จี เอ็ม เอ็ม Music News เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะคะ เจอเรื่องท้าทายในชีวิตอีกครั้งนะคะ เมื่อหนุ่มแคนอติรุจขอเปลี่ยนบทบาทมาสวมบทเป็นพิธีกรกันบ้างค่ะ กับการเป็นพิธีกรเดี่ยวรายการตามติดชีวิตดาวทางช่อง Act Channel ค่ะ เอาแฟนคลับสาวๆ คนไหนอยากเห็นพิธีกรสุดหล่ออย่างหนุ่มแคน วันนี้เรามีภาพเบื้องหลังการเป็นพิธีกรของหนุ่มแคน รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ความรู้สึกของหนุ่มแคนมาฝากกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวนะฮะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตามติดชีวิตของคนบันเทิงนะฮะทุกประจำทุกวันประจำครับ ทุกวันทุกประจำครับ วันนี้ครับแคนและก็รายการตามติดชีวิตดาวนะครับมีภาพบรรยากาศพิธีไหว้ครูมาฝากกันสองที่ครับ ที่แรกก็คือที่โรงละครหลวง มหรสพก่อนครับโรงมหรสพ ขอโทษครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ รายการ สำหรับวันนี้แคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับโอเคครับพิธีกรสนุกครับสนุกแล้วก็เหมือนกับมันก็ตอนแรกเราคิดว่าการเป็นพิธีกรมันน่าจะง่าย ใช่ก็คือแบบพูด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 ไปแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพอทุกอย่างมันพอถึงหน้ากล้องจริง ๆ แล้วมันมันมันต้องแบบว่ามีสมาธิมากกว่าเดิมเพราะว่าเพียงแค่เราหลุดประโยคเดียวปุ๊บเนี่ยสมาธิถ้าสมาธิเราหลุดมันก็จะหลุดไปตลอดเลย ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังหลุดอยู่นะครับยังหลุดอยู่ก็หลายเทคอยู่เหมือนกัน แต่ก็สนุกดีครับท้าทายดี ก็คือเราจะต้องถ่ายทีนึงหลาย ๆ เทปนะฮะก็เราต้องปรับหัวให้ทันเวลาที่แต่งตัวก็อ่านสคริปต์ไปก่อน แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็อยากให้พร้อมถ่ายเลย เพราะว่าจะได้เหมือนกับว่าเห็นเขาตั้งกล้องรอแล้วอะเราก็ต้องพร้อมเราก็ต้องพร้อมที่จะถ่ายอะไรเงี้ยแล้วพอถ่ายไปบางทีเราก็เหมือนกับยังเบลอๆกับหัวอยู่ฮะก็พูดพูดผิดพูดถูกเหมือนกัน เหมือนกับเราได้ฝึกการพูดการเว้นจังหวะการจับจังหวะบางทีเราปกติเราพูดปกติเราจะไม่รู้ว่าเราพูดเร็วหรือเราพูดช้า แต่ว่าคราวนี้เราก็จะหลุดพูดเร็วบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยสำเนียงภาษาอังกฤษฮะ facebook dot com ค่อนข้างมีปัญหามากกับ บางทีบางทีเราพูดเร็วไงฮะแล้วมันก็กลายเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม อะไรอย่างเงี้ย ดอท คอม บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องฝึกให้พูดช้าแล้วก็พูดให้ชัดขึ้น เหมือนกับเป็นการฝึกพูดด้วยเหมือนกัน ติดตามรายการตามติดชีวิตดาวครับก็จะรู้อัปเดตเพราะว่านอกจากผมจะอัปเดตเพื่อนๆแล้วหรือว่าคนอื่นแล้ว ถ้าตัวเองมีก็อัปเดตตัวเองเหมือนกันครับก็ยังไงก็ติดตามรายการตามติดชีวิตดาวแล้วก็จะรู้ข้อมูลอัปเดตนะครับผมรายการตามติดชีวิตดาวนะครับ on air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรง แล้วก็ออกอากาศซ้ำครับเวลาห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นก็เหมือนกับเป็นการทำพิธีกรจริงจังครั้งแรกครับก็ยังไงก็อยากให้ติดตามชมกันเพราะว่าก็จะให้ได้เห็นหน้าทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ก็ดูพัฒนาการของเราแล้วกัน แล้วก็ยังไงอยากให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเข้ามาดูกันเยอะๆจ้า
แฟนคลับของหนุ่มแคนนะคะ สามารถติดตามและให้กำลังใจบทบาทการเป็นพิธีกรครั้งแรกของเขาได้นะคะ ติดตามรายการตามติดชีวิตดาวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงทางช่อง Act Channel ค่ะ